ครับสวัสดีครับผมท็อปจากเต็นท์มังกรนะฮะวันนี้ EP 2 แล้วนะครับรู้รอบรถวันนี้เรามาอยู่กับพี่ตั้มนะครับหนึ่งใน CEO ของเต็นท์มังกรเรามาเรียนรู้กันว่าการที่คุณจะออกรถมือ2เนี่ยคุณจะต้องรู้อะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวมาคุยกับพี่ตั้มครับพี่ตั้มสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับเดี๋ยวครับ EP แรกออกไปคนสนใจเยอะนะมีหลายคอมเมนต์ทั้งในเพจ
ครับ
Facebook แล้วก็ใน YouTube คราวนี้คือผมอยากรู้ว่าถ้าผมจะออกรถมือ2เนี่ยต้องสังเกตรถยังไงต้องดูยังไงพี่
ส่วนมากเนาะลูกค้าที่มาซื้อรถ กับเต็นท์มังกรเราเนี่ยอันดับแรกเลยเขาก็จะเลือกรถที่เขาชอบแหละมาใจจะซื้อกระบะอยู่แล้วก็ต้องเล็งกระบะคันไหนสวยๆสภาพภายนอกเป็นยังไงอะไรต่างๆเนี้ยส่วนมากเขาจะดูรูปลักษณ์ภายนอกก่อนเลยแล้วสภาพรถเป็นไงโอเคไหม
ครับผม ครับ ครับ แล้วมันมีเทคนิคยังไงฮะ
อันดับแรกเลยครับต้องไปดูรอบคันเลยดูเรื่องของสีรถภายในภายนอกล้อแม็กยางพวกเนี้ยเต็นท์มังกรรถเราเนี่ยก็มีโปรโมชั่นซื้อรถเราได้ทั้งแม็กใหม่ยางใหม่ไปด้วยเลย
ครับ โอ้โหแบบนี้นะ
เนี่ยฮะ
โอ้โห
ใส่ไปจนให้ลูกค้า เดือนหนึ่งเนี่ยเกือบ 100 ชุดเลยนะ
โหนี่ ชีวิตเลยนะทั้ง
ใส่ให้ฟรีๆเลยครับ
แม็กใหม่ยางใหม่คือเรา
เดี๋ยวไปดู รอบรถก่อน
ไปสอบวิธีการดูรอบรถก่อน
ลูกค้าส่วนมากจะซื้อรถเองเห็นคันนี้แหละใช่แล้วจะดูยังไง
ครับ
ไปดูกัน
ได้ครับพี่
รถคันนี้เนี่ย ยังไม่พร้อมขาย ยังไม่พร้อมขายคือสภาพรถไม่ได้เป็นอะไรนะสมบูรณ์ทุกอย่างแล้ว
ครับ
ดูแลมาหมดแล้วเหลือแค่ว่าจะเอามาดูฟิล์มก็ติดไหม มีห้องฟิล์มด้วย
อ๋อติดใหม่ให้ด้วย
ห้องฟิล์มปลอดฝุ่นฮะ
โอ้โห
ติดกระจกอย่างดีเลยนะครับมาดูกันเนาะรอบรถส่วนมากไม่มีอะไรครับรถที่เต็นท์มังกรเราเนี่ยแทบจะทุกคันคือเก็บสีดูแลเรื่องสีดูแลเรื่องความเงาของผิวรถให้แล้ว
ครับ ครับ พี่บางคนเขาสงสัยเก็บสีเนี่ยก็คือรถมันมาสภาพสีไม่สวย หรือยังไงทำไมเราต้องเก็บสีก่อนขายเรา
ส่วนมากรถของเต็นท์มังกรนี่คือจะมีรอยขนแมว ขีดข่วนเล็กๆน้อยๆลักยงลักยิ้มอะไรเงี้ย
เราก็ทำให้มันสวย
คือเวลาลูกค้ามาปุ๊บลูกค้าจะต้องทำให้หน่อยแล้วจะต้องเสียเวลากว่าจะทำเสร็จก็ประมาณ 3-4 วันอันนี้คือเราจะเก็บให้ลูกค้าไปเลย
คือทุกคนจะชอบของสวยแหละเราก็ทำให้มันสวยเลย
ใช่มาถึงถ้ามีเงินหรือจัดไฟแนนซ์ผ่านเรื่องต่างลูกค้าขับรถกลับบ้านได้เลย
ครับ อย่างแรกเราคือต้องดูรอยรอบคันก่อน
ใช่ครับดูรอยรอบคันดูว่าพักเท้าอะไรต่างๆมีรอยบอบช้ำอะไรไหมเปิดดูภายในอันนี้คือภายในเดิมๆเลยนะ
ครับ ครับ
ยังไม่ได้ทำความสะอาดอะไรนะเป็นรถเดิมๆให้เห็นสภาพเดิมๆเลย
โอ้โห นี่ขนาดยังไม่ทำความสะอาดนะคือยังใหม่ขนาดนี้
ใช่ ก็มีรอยเปื้อนแต่ว่าพวกนี้อ่ะเบาะเบอร์เนี่ยเราจะถอดซักให้หมดแล้วให้มันมีกลิ่นหอมเหมือนรถที่ออกมาจากศูนย์มือหนึ่งเลยสภาพ
จัดการให้หมด รุ่นนี้นี่แอบกระซิบหน่อยพี่มีเจ้าของยัง
ยังไม่มีเจ้าของครับ
ไม่มีเจ้าของด้วย
ใช่เพราะว่าเรายังไม่ได้ถ่ายรูปแล้วลงโปรโมทขาย
ยังไม่โปรโมทขายด้วย
ใช่ครับใช่อันนี้คือสภาพเลยให้เห็นไปเลย
ครับ
ดูรอบคันนะครับดูฟิล์มดู รอยถลอกปอกเปิกนะครับซึ่งรถเราอันนี้คือสภาพเดิมนะ
ครับ ครับ
ได้มาแบบเดิมๆเลยนะครับ
แสดงว่า เจ้าของเก่าดูแลดีมาก
เป็นรถบ้านๆเลยแหละรถบ้านๆเลยแหละแต่ว่าเราจะมาทำความสะอาดแล้วก็ตกแต่งอะไรอุปกรณ์อะไรให้ใหม่เหมือนรถที่จะออกจากศูนย์มือหนึ่งเลยอันดับแรกนะนี่แหละคือ
ความสวยงาม
รอบคัน ความสวยงามรอบคัน
ก่อนดูว่าตำหนิมีตรงไหนไหม
ใช่
ขั้นตอนต่อไปพี่ต้องดูอะไร
ต่อไปนะลูกค้าก็อยากดูเครื่องยนต์ดูเครื่องยนต์อยากจะดูเครื่องยนต์ว่าเครื่องยนต์เนี่ยสภาพเป็นยังไงช่วงล่างสภาพเป็นยังไง
แล้วลูกค้าจะดูไงพี่ก้มไปดูเงี้ย
เรามีลิฟต์
อ๋อ
เนี่ยฮะ
โอ้ครบเลย
ลิฟต์เนี่ยครับมาดูคันนี้เลยก็ได้ มาดูคันนี้คือคันนี้อยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบช่วงล่างรถที่เราได้มาเนี่ย
ครับ
โช้คเก่ามันเยิ้มมันอะไรต่างๆเราเปลี่ยนให้ใหม่เลย
อันนี้เปลี่ยนโช้คใหม่ใช่ไหมครับ
ช่างคิมสารคามบอกท่านผู้ชมหน่อยว่ารถคันนี้ทำอะไรบ้างครับช่วงล่าง
เปลี่ยนโช้คครับ
เปลี่ยนโช้คเปลี่ยนลูกปืนผ้าเบรกเปลี่ยนไหมผ้าเบรกหน้าหลังใช่ไหมฮะ
ครับ
นี่คือสิ่งที่ลูกค้าจะได้จากเต็นท์มังกรไปไม่ใช่ว่าเอ๊ะไปซื้อที่อื่นถูกๆแต่พอเอาต้องเอาไปซ่อมเองอ่ะหมดหลายตังค์นะแล้ว
ครับ ก็คือสมมุติว่าเราชอบแล้วคันเนี้ยผมชอบปุ๊บผมบอกผมอยากใช้รุ่นล่างคือสามารถเอาขับเข้ามาขอขึ้นลิฟต์ดูได้เลย
ใช่ครับมาดูช่วงล่างไหมครับมีการทดสอบน้ำมันเฟืองเพลาหลังเพลาขับพวกนี้ดูแลให้หมดเลย
ครับ อ่ะตอนนี้เราสองอย่างแล้ว
เครื่องยนต์ช่วงล่างเนาะ
แล้วทำอะไรอีกครับ
อันที่3เลยครับลูกค้าต้องทดลองขับครับ
เขาต้องขับได้พี่
ทดลองขับเลยจะได้รู้ว่าเราเข้าไปมันกว้างมันเล็กมันแคบยังไงขับมันเข้ามือเข้าเท้าไหมจังหวะ speed แล้วมีเสียงก๊กก๊กแก๊กอะไรหรือเปล่าลองขับเลยเรากล้าให้ลูกค้าลองขับทุกคันที่ลูกค้าสนใจ
ลองขับแต่ไม่ซื้อก็คือไม่มีค่าใช้จ่าย
ไม่มีปัญหาแต่เตือนไว้ก่อนนะถ้าขับของเราแล้วไปขับที่อื่นนะจะกลับมาหาเรานะ <laughs> ครับถ้าเกิดไปขับของเราแล้วเนี่ยไปเปรียบเทียบที่อื่นนะอันนี้บอกได้เลยว่าลูกค้ากลับมาหาเราแน่นอน
โดนแน่นอน ล่าสุดคือมีลูกค้ามาจะมาซื้อ
ถ้าพี่ตัดสินใจซื้อแล้วผมขออนุญาตให้พี่เชิญชวนมาพูดกับกล้องนิดนึงพี่ว่ารู้สึกยังไงถึงตัดสินใจซื้อรถคันนี้
ปิดสดผมจะถามความรู้สึกสิ่งที่ลูกค้าพูดมาว่าเชื่อไหมเขาไปมาแล้ว 3-4 เต็นท์
มา 3-4 เต็นท์
อยากให้พี่ช่วยเชิญชวนครับเผื่อคนอยากเข้า
บางที่ไม่ให้ขับบางที่ขับแล้วโอ้ไม่ได้บางที่รถจะขับจะลองขับสตาร์ทไม่ติดบอกแบตหาย
อ่า อ่า
จะกลับบ้านแล้วผ่านของเราลองเข้ามาตัดใจซื้อเลยเราดูรอบรถแล้วเราดูช่วงล่างแล้วลองขับแล้วเราจะรู้ได้ไงว่ารถคันนี้มันตรงไหมกับเจ้าของเดิมหรือยังไงประวัติรถ
อ่า ครับ อ่า ครับตรงนี้ก็สำคัญนะแต่ว่าลูกค้ามาเต็นท์มังกรเราสบายใจเลยแต่ถ้าเกิดลูกค้าไม่ได้ซื้อรถที่เต็นท์เราหรือไปซื้อที่อื่นเดี๋ยวเราจะให้ข้อในการสังเกตนิดนึง
ครับ ครับ ครับ
ดูที่หน้าเล่มรถเลขเครื่องยนต์เลขคัสซีมันตรงกันกับคัสซีของเครื่องหรือเปล่าเล่มหน้าทะเบียนรถในสำเนาอ่ะมันตรงไหมเครื่องยนต์เนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนได้แต่ดูคัสซีนะครับถ้าคัสซีตรงเนี่ยโอเคเลยว่ารถคันนี้สามารถที่เราซื้อมาแล้วเวลาเราจะขายมันสามารถขายต่อโอนได้
ครับ ต่อภาษีอะไรได้ปกติ
ใช่ต่อภาษีได้ถ้าเกิดเป็นคัสซีไม่ตรงกันนะขายต่อไม่ได้เลย
เดี๋ยวว่าจะขายต่อเลยคุณขับก็คือผิดกฎหมายแหละผิดไหมผิดเนาะคนขับก็ผิด
ครับผม ก็ผิดอยู่ครับผิด
อ่ะได้รถมาครอบครองแล้วขอทีเด็ดของเต็นท์มังกรเลยพี่บริการหลังการขายมีไหม
บริการหลังการขายเนี่ยเราบอกได้เลยว่าเป็นนโยบายระดับต้นๆเลยของเต็นท์นะว่าต้องใส่ใจลูกค้าแล้วก็เป็นเต็นท์ที่ดูแลลูกค้าอันดับต้นๆของประเทศด้วย
ครับ
เพราะเรามีบริการรับประกันเครื่องยนต์นะครับ 90 วัน ขั้นต่ำที่ 90 วันเลยนะ
ขั้นต่ำเป็น90 วันเลย
ครับถ้าเกิดลูกค้าไปขี่แล้วมีปัญหาเครื่องยนต์มีปัญหาจะต้องซ่อมอะไรต่างๆเราดูแลให้เลยไปดูแลลูกค้าจุดที่ลูกค้ารถเสีย
ครับ ครับ
อยู่บนท้องถนนเนี่ยแล้วก็ลากไปหาอู่ที่ใกล้เคียง 125 กิโลเมตรนี่ฟรีไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย แล้วเข้าอู่ซ่อมมามีอะไรประสานมายังเต็นท์
ครับ
ว่าโอเคอาการนี้มันตรงกับที่เสียเราสามารถโอนจ่ายค่าซ่อมให้เลย
ครับ อ้าวแล้วอย่างสมมติว่าผมเป็นรถเสียตี 2ต้องเอาไปเข้าอู่ผมไม่มีที่พงที่พักผมก็ต้องเสียเงิน
ครับ
เช่า
ไม่ต้องเสียไม่ต้องเสีย
นอนอีก มี
เรามีบริการประกันฉุกเฉินให้ลูกค้าเกิดเสียตี 2ตี 3พาไปหาอู่แล้วก็อาจจะพาไปหาที่พักจ่ายค่าที่พักให้คืนละ 500 บาทสูงสุด2
โอ้โห
คืน
โอ้โหคนละ500 บาทถ้าเราหาเองนะได้คืนละ500
500ครับถ้าเกิด
แล้วผมถ้าผมไปนอน350ผมเหลือ150
เดือน150ครับผม
โอ้โหสบายเลยคนนี้เคยมีเคสแบบนี้จริงๆไหมที่แบบมีใช่ไหม
<laughs> มีครับ มีแน่นอนเพราะว่าลูกค้าบางครั้งอาจจะขี่ไปแล้วบางคนเนี่ย รถดับไปเพราะอาจจะเป็นน้ำมันหมดหรืออะไรก็แล้วแต่ก็มีรถไปลากไปเติมน้ำมัน
เขา ก็ต้องรอรถเลย
ลากไปเติมน้ำมันแล้วอาจจะไปลงว่าเครื่องมีปัญหานู่นนั่นไม่อยากขับต่อเพราะง่วง
ครับ ครับ
ก็ไปเข้าที่พักเลย
เราก็เลยประกันให้เลยเคลมให้เลย
มี ใช้บริการค่าจ่ายค่าที่พักให้ฟรีด้วย
โอ
500 บาทนะครับ
้ สุดยอด แล้วเรื่องโปรโมชั่นในการออกรถที่
วันนี้รับประกันยังไม่หมดนะ
อันนี้ไม่หมดอีกเหรอ
90 วันนี้เป็นขั้นต่ำ
สูงสุดเท่าไหร่
สูงสุดปีหนึ่งเลย
โอ้โหรับประกันเครื่องยนต์
รับประกัน 1 ปีเครื่องยนต์ถึง1 ปีเลย
ถ้าไม่มั่นใจว่าเครื่องดีจริงหรือสภาพรถมาดีจริงจะไม่กล้าขนาดนี้
ใช่ครับเป็นรถในกลุ่มที่เป็นคัดเกรดเสียเล่คัดเกรดไปแล้วถ้าลูกค้าอยากได้รถที่รับประกันปี1 ปีเนี่ยก็มาเลือกอยู่ในกลุ่มรถคัดเกรดให้ ครับผมแล้วที่สำคัญ
ตัวนี้เหรอพี่คัดเกต
นี่กลุ่มนี้เลยครับยาวนี่
EP หน้าได้ไหมผมขอรีวิวให้คนดู
เราไป ดูเลยครับ
เอา EP หน้าดีกว่ายั่วๆหน่อย
ใช่
คัดเกตถ้ารีวิวทุกคันเลยพี่ไหวไหม ทุกคันเลยเรียงมาเลยนี่มีกี่คันครับคัดเกต
คัดเกรดตอนนี้มีมากกว่า30 กว่าคัน
โอ้ เอาสัก5 คันนะ
ได้สบายสบายเลยใช่ครับ
5 คัน เน้นๆเลย ผมจะต้องขออนุญาตปรึกษาเสี่ยเล่ด้วยว่าเฉพาะ5คันที่เรารีวิวในรายการเราเนี่ยมีส่วนลดนอกจากที่เสี่ยเล่รีวิวไว้ไหม
ครับ
ขอให้รายการกระตุ้นหน่อยกระตุ้นรายการขอ
นี่ ดาว7 บาทดาว 7 บาทแล้วมีเงิน100
ครับ ครับ
บาทขี่ได้3 เดือนไปเลยเอารถไปใช้ 3 เดือนผ่อนรวมแล้วแค่100
โอ้โหวันละบาท
เดียว แล้วจะบอกว่าไง
มีตังค์มั้ยเนาะ
ให้ผู้ชมติดตามไปเลยเดี๋ยวเราจะบอก
เดี๋ยวจะบอก
มีเงิน100 เดียวกับอีก 7 บาทเป็นค่าดาว
ร้อยเดียวขับรถ 100 เดียวขับรถ3 เดือน
พอตอนรับรถเนี่ยเอาเงินมาให้เต็นท์7 บาทแล้วติดไว้100นี่ลูกค้าเอารถไปแล้วขี่ได้3 เดือน
โอ้
ไอ้100นี่แหละเป็นเงินผ่อนที่จะต้องจ่ายมาให้เต็นท์
100ผ่อน3 เดือน
ใช่
โอ้ตายแล้วต้องรอดูได้ EP 3
ตกผ่อนละวันเท่าไหร่ลองไปคำนวณกันเอง
วันละบาท 50 ตังค์บาทนึงอ่ะ
<laughs> เราไปคำนวณกันเองนะฮะ
โปรโมชั่นอะไรของแกเนี่ย
ครับผม
เดี๋ยวต้องรอดูอ่ะถ้างั้นวันนี้ผมสรุปก่อนนะครับ
ครับ
ก็อยู่ประมาณ 5 อย่างเนาะหนึ่งเลยนะถ้าคุณสนใจจะออกรถมือสองแล้วคุณจะเข้ามาดูรถที่เต็นท์ไม่ว่าจะเต็นท์ไหนก็ช่างนะฮะหรือว่าจะเป็นเต็นท์ของเต็นท์มังกรของเราซึ่งมีอยู่8 สาขาตามครับ
8 สาขานะครับก็มีสาขาโนนสูงครับ
ครับผม
อุดรธานีนี่มี5สาขา
โนนสูงอุดรนะ
โนนสูงสาขาดงลิงทางไปหนองคาย
ครับ ครับผม
สาขานาดีทางมาหนองบัวลำพู
ครับ
สาขารถหรูอยู่ใกล้สาขานาดี
ครับผม
สาขา15 ไร่ติดสาขารถหรู
ครับ
ทางไปหนองบัวลำพูเนาะ
ครับ
สาขาที่6ครับหนองบัวลำพู
ครับ
สาขาที่7โคราชและสาขาที่8 คือพัทยา
แต่พัท และจุดตรงนี้เราอยู่ตรงนี้คือ
อันนี้เป็นศูนย์มังกร
อ๋อ
เป็นศูนย์ที่ดูแลเรื่องรถให้ลูกค้าตั้งแต่เครื่องยนต์จนกระทั่ง เอกสาร
แต่ละที่แต่ละ เต็นท์เนี่ยเขาก็มีแต่ละเต็นท์ก็ต่างกันไปแต่ถ้าคุณชื่นชอบในการรับประกันหลังการขายของเต็นท์มังกรเราติดต่อเข้ามาได้ครับผมว่าทีเด็ดอย่างน้อยๆคุณไปนอน350นะเหลือ150ได้2
อ่าฮะ
ขวดเลยนะ
<laughs>
<laughs> อันนี้หยอกเล่นอ่ะสำหรับ EP ที่3เดี๋ยวเราจะไปดูรถคัดเกรดกัน
ครับ อืมฮึ
ถ้าเป็นไปได้ผมอยากเชิญเสี่ยเล่เข้ารายการมากเลยผมอยากรู้ว่าเจ๋งแค่ไหนรถคัดเกรดอยากได้โปรโมชั่นสำหรับรายการนี้โอเคถ้างั้นวันนี้เดี๋ยวขอขอบคุณพี่ตั้มมากๆนะครับเดี๋ยวเราลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
อืม ครับอืม อ่า
ครับผมมากครับพี่ตั้มครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับผม
สวัสดีครับผม